ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตานหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสาเพปเตทิตาไมหังมาทะเกเตโมเนสราเสเสปเตติโตไมหังโพธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุโรโทสาเรโพโทจะทาคิเนกอนทานโยเป็นทิภาคาสมิงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทรามุโรกาสปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสารเตเตทิภาคาสเมงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจตวาตโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปนโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวเลเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติรกามมาเสสาเสติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตโสตกังทัชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปเรตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสา ตาปาการลังกตาวาตเปตาติสัญชาตาภาหิราชตปาทวาอาเสสาวินยังยันโตอนันตชินเตชะสาวสโตเมสเกเจนะสัทธาสามโพธปัญชเรชินปัญชรมาชังหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสามเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะจิตุปาทโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเร ติ ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาห